ชึบ นี่ ได้อีปูแล้วพี่น้อง จับอีปูน้อยไปทอดกรอบจ้า สูบน้ำใส่ข้าว พุ้นนะพี่น้อง น้ำสิแห้ง ฝนก็ตกมาบ่พอสิได้น้ำใส่ข้าว วันนี้สาวหม่องก็สูบใส่ไฮ่นา อีปูก็เลยออก สาวหม่องก็เลยจับ นี่ น้อยจับได้น้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนจากกะคุนี่มาใส่อันนี้กะคุนี่ก่อน นี่พี่น้อง สูบน้ำจากไฮ่นี้มาใส่ไฮ่ข้าวเหนียว โอ้ย ไปแล้ว ไวแท้ ไวแท้พี่น้อง อุ้ย มันไวไว โอ้ย นี่ ได้แล้ว นี่ จับปูนา อุ้ย เล็บดำๆ พี่น้อง เล็บชาวนา สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้สาวหม่องมาสูบน้ำใส่ข้าว ก็เลยมาจับปูให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องบ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดหลายมื้อแล้วพี่น้อง ยากแต่ท่งแต่ท่า ยากหว่านข้าว แล้วสาวหม่องสิพาพี่น้องไปหาอีปู หาจับปู พาพี่น้องไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อจ้า สิพาพี่น้องจับปูจักหน่อย เห็นบ่พี่น้อง สาวหม่องเห็น มันลงน้ำเลิกแล้ว สาวหม่องก็จับบ่ทัน เพราะว่าไวๆ เพิ่นแล่นไวๆ ปู นี่ สาวหม่องจุ่มมั่วเลยนะพี่น้อง เห็นมันแล่นมา สาวหม่องก็จุ่มเอาเลย นี่ ปูนา เอาไปทอด ซุปแป้งทอดพี่น้อง กำลังแซ่บเลย โตส่ำนี้ โตบ่ใหญ่ ถ้าโตใหญ่หลายมันสิแข็ง โตน้อยๆ มันสิกรอบ นี่พี่น้อง ดุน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  จ่งไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนามันกัดข้าวขาดเบิด เดี๋ยวสาวหม่อง ใส่ละ คุบทันบ่เนาะ บ่แม่นเข้าฮูแล้วเป็นบ่นี่ โอ้ย บ่ทันดอกพี่น้อง เข้าฮูแล้ว ปูเข้ารูแล้ว กว่าสาวหม่องสิสูบน้ำใส่นะพี่น้อง จ่งไว้บ่ได้ เพราะว่านามันบ่เสมอกัน มันเป็นโนนโจโกเจเกนะ บัดนี้อันแมงจีซอนเจาะข้าวตายเบิด มันเจาะฮากนะพี่น้อง สาวหม่องก็เลยสูบใส่ เพราะว่าปีนี้แมงจีซอนหลายคัก คนอยู่ในบ้านสาวหม่อง แม่ใหญ่สาวหม่องแน่ น้าแน่ ไต่แมงจีซอนได้ทีละ อุ้ย 10 กว่าโล 30 โลก็มีพี่น้องบางมื้อ หลายคักแมงจีซอนปีนี้ ปีนี้เฮ็ดนายากพี่น้อง สาวหม่องก็หว่านงอยเอา บัดนี้แช่น้ำแล้วละครั้งหนึ่ง บัดนี้พอแช่น้ำ บัดนี้น้ำก็แห้ง ฝนก็บ่ตกมาอีกพี่น้อง ตกก็ตกพอหลายเล็ม พอเล็มหลายๆเนี่ย พอดินหลายๆเนี่ยพี่น้อง บัดนี้แมงจีซอนก็มาหลุดอยู่โนนบัดนี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันออกนี่แมงจีซอนนี่เต็มอยู่นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ มีแต่แมงจีซอน เพราะว่านี่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ เต็มเลยแมงจีซอนน่ะพี่น้อง ตายดึนๆอยู่พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ หลายคัก ข้าวตายเบิดพี่น้อง ข้าวล้มมันไม่น้อยๆ ข้าวงามๆเขียวๆนะ ตายเบิดพี่น้องหม่องโน้น เนี่ย ตายเบิดพี่น้อง เจ้าพระคุณหลุนซอง ข้าวตายเบิด สาวหม่องก็สิสามก็ปวดหลังเลยบัดเนี่ย สาวหม่องก็สิผวามาสามเอา เดี๋ยวกำลังหว่านกล้าไว้อยู่ อันนี้เป็นไฮ่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง เฮ็ดข้าวเหนียวไฮ่หนึ่ง ไฮ่แถวยาวไว้ถ้ากิน บ่ได้ไว้ถ้าขายเด้อจ้า ไว้ถ้ากินเฮานี่ละ เพราะว่ากว่าสิมมปี มื้อวานนี้ฟ้าแหล่ฝนตกลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่พอเปียกบ่พอซุ่มดอกพี่น้อง มันตกทางอื่น ฟ้าเหลี่ยมเบิดคืน สาวหม่องนอนกระท่อม สาวหม่องก็เอาข้าวมาโหยไว้ หลังจากหว่านกล้าเสร็จนะ ก็เอาข้าวมาโหยไว้ถ้าเพื่อสิเกิดเนาะ บัดนี้นกพิราบก็มากิน บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่เหลือนกพิราบนกเขาหลายหลาย ทางนี้คือสิบ่มีดอก เดี๋ยวไปทางอื่นก่อนพี่น้อง หั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยไปหาอีกพี่น้อง ถ้านั่งจอบเอา เพราะว่าอีปูมันเฮ็ดฮูอยู่กับฮ่ม หม่องแดดๆบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง มันบ่อยู่ มันฮ้อน นี่ละตัวหนึ่งพี่น้อง ชึบ ทันบ่น้อ นี่ทัน ทัน ทัน นี่ย่านอีปูหนีบมือจิตวะ ปูนาขาเก เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง อีปูต่อสู้กัน เดี๋ยวสาวหม่องสิจับมัน อีกตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ทันพอดี พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย วันนี้อีปูนิ่ม อีปูนิ่ม น้ำพอมันนั่นละ อีปูนิ่มตัวเนี้ย ปูมันนั่นลอกคราบเนี่ย เห็นบ่ เนี่ยมัน เนี่ยพี่น้อง ปูลอกคราบ ปูนิ่ม
นี่สวย
สาวหม่องคุบเบิดถีบดีดอดงอบ่แตกเนี่ย คันบ่นิ่มมันหนีบมือเฮาแล้วเด้เนี่ย ปูนิ่ม ทันบ่พี่น้อง ทันอีหลี พี่ก็คู่ พี่เป็นก็คู่ใหม่เนี่ย มันมาอยู่ข้างฝั่งพี่น้องนี่ ตัวน้อยๆนี่ ขึ้นอยู่กับข้างฝั่ง ทันอีหลีพี่น้อง ตัวน้อยๆก็แล่นไวๆ พี่น้อง ชึบ อุ้ย บ่ทันพี่น้อง ไปทางไหนล่ะ ไวไวเด้ อีปูก็ได้ มันลงน้ำเลิกแล้วก็แล้วซั่นตั๊ว แล่นมันไวค่อยพี่น้อง จับทันอยู่ตัวเนี้ย ตัวส่ำนี้แล้วพี่น้อง กำลังทอดกรอบดีดีเด้ ตัวส่ำนี้ ทอดกรอบๆ ซุปแป้งทอด ตัวส่ำนี้ นี่ พี่น้อง ทันอีหลี ถ้านั่งจอบเอาก็ทันนะพี่น้อง มันออกมาแต่ฮู สาวหม่องก็แล่นคุบเอา เดี๋ยวถ้าลุ้นอีกพี่น้อง ถ้าจอบอีก จอบ ขึ้นหัวคะน้าพี่น้อง ขึ้นใต้ แต่ว่ามันมีแต่ตัวน้อยๆ อุ้ย หลุดมือซ้ำ ใส่ล่ะ ตัวน้อยหลายพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ ลุ้นใหม่ ลุ้นใหม่จ้า ตัวน้อยโพด ได้อีหลี ตัวหนึ่งจ้ะ โอ้ย บ่ทันค่ะพี่น้อง ปูตัวใหญ่ ได้แล้วจ้ะ อยู่ข้างหัวคะน้าเลยพี่น้อง มันมาซนอยู่ มันมาหลีอยู่ นี่ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ส่วนมากมีแต่ตัวน้อยๆ ส่ำปลายนิ้วก้อยนะพี่น้อง มันเอาบ่ได้ เอาไปก็จักสิว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ไป เฮาก็จับตัวใหญ่ไปกินเอา นี่พี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ปูนิ่มดอกพี่น้อง นี่เป็นตัวนิ่มๆ ปูลอกคราบใหม่ ตัวอ่อนๆ ก็จะทอดแซ่บอยู่ดอกจ้ะ ทอดเบิดกระดองเลยนี่ก็จะแซ่บคัก เอาไปซุปแป้งทอดเนาะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งจ้า นี่ น้ำมันฮ้อน สาวหม่องสูบน้ำยามสวยๆ นะพี่น้อง บัดนี้น้ำฮ้อนมันแล่นขึ้นฝั่งหาฮ่มเย็นๆ สาวหม่องก็นั่งถ่าจอบเอาอยู่นี่ละ พี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า กะหนวกหูสูบแน่เด้อพี่น้องจ๋า ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำแน่เด้อ เพราะว่าสูบน้ำใส่ข้าวเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็จับปูไปนำ อยู่ไกลๆ สูบนี่ละ ก็เลยเสียงดังแน่น้อยหนึ่งเนาะ สาวหม่องก็พาชมภาพบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆ สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกๆ ท่านแน่เด้อ ทั้งพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาวเนาะจ้า สาวหม่องก็สิขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า